ถ่ายถ่ายให้ดูว่าเหรียญนะทวง อันนี้ไม่มีเหรียญนะ
ประมาณเกือบหกสิบบาทครับ
ถ่าย
เดี๋ยวโทษที
กินดูไหม
มันเยอะไป
ไปเป็นได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเหรียญใช่ไหมครับ
มันเยอะไป
อันนี้ถ่วงมาแล้ว
เลข เลขเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าออกมาแล้วมันตรงกับเลข ตอนนั้นออกสองห้า
เมื่อกี้ออกเลขอะไรเลขแปดนะ
เขาก็ไปอ้างว่าไอ้แมวอะไรที่มีมีท้องเป็นรูปสองห้าอะไรคือมันหาตัวเลขมาอ้างอิงได้หมดอะ
อ่า ใส่อะไรเนี่ยเขาใส่ยังไงให้นะครับ
ไม่มีเหรียญพวกนี้ไม่มีเหรียญ
ไอ้มีเอาเอาเลขแปดมีเลขเลขเดียว
มีเลขแปดเหรียญเดียว
คืออุปกรณ์อาจารย์เนี่ย
อ่าหยอดเหรียญไป
ตอนแรกอาจารย์อาจารย์ธีรพรบอกว่ามันจะไปซ้ายไปขวา
มัน
แต่ความเป็นจริงมัน
มันมันปิดฝาไม่ได้
เนี่ยมันลงมาปุ๊บมันกระแทกตรงนี้ มันก็ไปกองอยู่ข้างล่าง
อ่า
แล้วตอนหมุนเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเราปิด
ปิดฝา
ปิดสักครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะอาจารย์ไปไหนที่ปิดไปไหนอะ
เอาปิดยังไง
นั่นเดี๋ยวผมถึงว่าคนไม่เห็นเนี่ย
ฮะ ใครขโมยที่ปิดไป
ปกติต้องมีที่ปิดอ่ะ
ใครขโมยที่ปิดไปอ่ะ
สงสัยยกหล่นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแล้วอาจารย์ไม่ลองหมุนเลยเหรอ
ไม่หมุนนะ
เนี่ย มันเป็นงานที่แบบ จะเด้งแล้วมันไม่ลูกมันไม่วิ่งตามอ่ะ
เดี๋ยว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 เอาเอาใส่ให้หมดนะฮะ
เอาใส่ให้หมดเอาใส่ให้หมด
อ่าเดี๋ยวจะล็อกเลขอะไรนะ
มันมีแบบลวกไอ แบบอันนี้คือแบบลวกและแบบไม่มีแบบล้วงใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เลิกล้วง
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ
ไอ้นั่นล้วงแค่จับไอ้จับไอ้นี่
เลิกล้วงไปสิบปีแล้ว
เลิกเขาเลิกล้วงไปตั้งนานแล้ว
เลิกล้วงไปสิบปี
อ่ะฮะ หมุนให้ดูนะฮะอ่ะ ใครอยากไอ้เลขเลขที่ใส่ยกลองยกดูดิยกดู
อ๋อ
แปดป่ะ
อุ้ยออกนะอาจารย์เลย
จริงเหรอ ผมล็อกได้เหรอเนี่ย
อุ้ยออกจริงๆนะอาจารย์
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวใส่ไม้ใส่ไม้ ใส่ไม้สิใส่ไม้สิ
ออกได้แล้วครับออกได้
ยกมั่วอ่ะโอเคใส่ไม้